ด้วยวิชาจรณะเสด็จไปดีแล้ว ทรงเป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นสารถี เป็นผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีใครผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกพระธรรม การศึกษาหรือการน้อมประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระองค์ ด้วยความเคารพด้วยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแท้จริง ย่อมนำมาซึ่งประโยชน์เป็นอันมากให้เกิดแก่ผู้นั้นและผู้เกี่ยวข้องเป็นอย่างยิ่งกว่า ว่าจะได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างแท้จริงในพระธรรมนั่นแหละเป็นความตั้งมั่นเป็นความมั่นคงเป็นการคงอยู่ของพระศาสนา อาชัญญชาดกว่าด้วยเรื่องม้าอาชาไนยกับม้ากระจอก พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระวิหารเชตวัน พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภกับภิกษุผู้ละความเพียรเหมือนกัน จึงตรัสธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่ายะถายะถาดังนี้ พระศาสดาตรัสเรียกภิกษุนั้นมา แล้วกล่าวว่าดูก่อนภิกษุบัณฑิตทั้งหลายในปางก่อน เป็นผู้แม้ได้การประหารทั้งในที่อันมิใช่บ่เกิดก็ได้กระทำความเพียร แล้วทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองพระราชสมบัติในนครพาราณสี มีพระราชา7องค์พากันล้อมพระนครเอาไว้ โดยมีนายหนึ่งเคยมีเรื่องกันมาก่อนนั่นแหละ ลำดับนั้นนักรบประจำรถคันหนึ่งเทียมม้าชื่อว่าสินธพพี่น้องสองตัวออกจากพระนครทำลายกองพลรบ6กองพล จับตัวพระราชาไว้6องค์ ขณะนั้นม้าผู้เป็นพี่ได้รับบาดเจ็บสารถีจึงทรงรถมายังประตูพระราชวังปลดม้าผู้เป็นพี่ชายออกจากรถทำเกราะให้หลวมแล้วให้นอนตะแคงข้างหนึ่ง เริ่มจะสวมเกราะให้ม้าอีกตัวหนึ่ง ม้าพระโพธิสัตว์สินธพเห็นดังนั้นจึงคิดโดยในเรื่องนี้ดังนั้นว่า แล้วเรียกสารถีมาทั้งที่พระโพธิสัตว์นอนอยู่ได้กล่าวนี้ว่าไม่ว่าเมื่อใดณที่ใดๆม้าอาชาไนยใช้กำลังความเร็วม้ากระจอกย่อมถอยหนีได้แก่ในสนามรบกองพลเป็นอันมากเช่นกองพล7กองพลได้แก่เมื่อได้รับบาดเจ็บหรือไม่ได้รับบาดเจ็บม้าอาชาไนยคือม้าสินธพตัวประเสริฐผู้มีสภาวะรู้ทั่วถึงเหตุที่จิตของสารถีชอบใช้กำลังความเร็วคือหมายถึงความพยายามปรารภความเพียรเมื่อพระอาชาไนยนั้นใช้กำลังความเร็วม้ากระจอกกล่าวคือม้าตัวเมียนอกนี้ย่อมถอยหนีคือย่อมล่าถอยไปเพราะฉะนั้นท่านจงเทียมเฉพาะเราเท่านั้น ในรถคันนี้ สารถีประคองโพธิสัตว์ให้ลุกขึ้น เทียมแล้วทำลายกองพลที่ 7 พาเอาพระราชาองค์ที่ 7 มา ขับรถมายังหน้าประตูพระราชวังแล้วปลดม้าสินธพโพธิสัตว์ออก พระโพธิสัตว์นอนตะแคงข้างหนึ่งและถวายโอวาทแก่พระราชาโดยในเรื่องก่อนนั้น แล้วดับไปพระราชารับสั่งให้ทำฌาปนกิจสรีระของโพธิสัตว์นั้น แล้วกระทำสัมมานะแก่สารถีประจำรถทรงครองราชสมบัติโดยธรรมโดยเสมอ เสด็จไปตามยถากรรม อาชัญญชาดกว่าด้วยม้าอาชาไนยกับม้ากระจอกไม่ว่าณเมื่อใดณที่ใดๆขณะใดๆณที่ไหนๆณสถานที่ใดๆม้าอาชาไนยกำลังรบม้ากระจอกย่อมถอยหนี พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 19 ขุททกนิกายชาดกภาคที่ 1 หน้าที่ 10 อาตมาภาพเองพระอัคคปัญโญล้อทองพานิชผู้บรรยาย เห็นว่าดีก็เลยนำมาฝากกัลยาณมิตรทุกๆคน ถ้าชอบก็ติดตามกดติดตามใน YouTube หรือใน Facebook คำว่าอัคคปัญโญล้อทองพานิชก็ได้ ขอบคุณครับที่ได้ติดตามรับฟังและชม